กรรมการในการที่จะให้คะแนนขวัญใจมหาชนนะครับวันนี้ท่านไปดูแล้วอะไรที่คือสุดยอดของชวนชมทุกกระถางตรงนี้คือสุดยอดคือหนึ่งเดียวนะครับท่านก็กรอกหมายเลขที่ท่านชื่นชอบนะครับในกระดาษที่คณะกรรมการนำเสนอให้ท่านแล้วก็นำมาหย่อนณที่บริเวณกล่องด้านหน้า ของทุกท่านนะครับท่านร่วมเป็นกรรมการนะครับนำกระดาษจากคณะกรรมการแล้วไปกรอกให้คะแนนตามหมายเลขนะครับที่อยู่ด้านหน้าของชวนชมเพียงหมายเลขเดียวนะครับ คณะกรรมการดำเนินการ ประกวดชวนชมต้องกราบขอบคุณท่านอย่างสูงในโอกาสนี้และต้องขอบคุณเจ้าของสวนผู้ประกอบการนะครับและพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้นำผลงาน ชวนชมมานำเสนอพี่น้องประชาชนได้ชมกันต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้นะครับ ท่านใดนะครับอยากร่วมเป็นกรรมการนะครับก็เรียนเชิญนะครับขณะนี้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมาให้คะแนนรางวัลขวัญใจมหาชน